ตำรวจเชียงใหม่จับเครือข่ายยาเสพติดชาวเขาเผ่ามูเซอร์ได้ผู้ต้องหาพร้อมของกลางจำนวน สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย เม็ดพร้อมบัญชีเงินฝากกว่า สี่แสน บาท คณะกรรมการอิสลามจังหวัดเชียงใหม่จัดงานฮาลาลสตรีทเพื่อกระตุ้นตลาดอาหารและเผยแพร่วัฒนธรรมของชาวมุสลิม จังหวัดเชียงใหม่จัดผ้าป่าสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดินเพื่อนำไปพัฒนาโครงการของเครือข่ายให้ก้าวหน้าต่อไป สมาคมครอสเวิร์ดเกมแห่งประเทศไทยจัดมหกรรมการแข่งขันเกมกีฬาทางวิชาการชิงแชมป์ภาคเหนือครั้งที่ สิบแปด ที่จังหวัดเชียงใหม่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในรอบวันกันต่อกับข่าวท้องถิ่นค่ะประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะพบกันเป็นประจำทางสถานีโทรทัศน์ LC cable ทีวี เชียงใหม่ช่องเก้าแห่งนี้ค่ะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะทางผู้สื่อข่าวก็ได้รายงานว่าสภาพอากาศบนยอดดอยอินทนนท์นะคะก็ทำสถิติใหม่นะคะติดลบถึงลบสามองศาเซลเซียสนะคะทำให้เกิดแม่คะนิ้งหรือว่าน้ำค้างแข็งบนยอดหญ้ารวมไปถึงที่จุดชมวิวกิ่วแม่ปานนะคะอุณหภูมิต่ำสุดวัดได้อยู่ที่ลบหนึ่งองศาเซลเซียสนะคะส่วนที่ทำการอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์อุณหภูมิยังคงอยู่ที่แปดองศาเซลเซียสนะคะท้องฟ้าเปิดนะคะรวมไปถึงนักท่องเที่ยวในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะก็ทำให้มีจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวที่บริเวณยอดดอยอินทนนท์รวมไปถึงชมความสวยงามของดอกนางพญาเสือโคร่งที่กำลังจะเบ่งบานอย่างเต็มที่ด้วยนะคะติดตามข่าวสารในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่กันต่อค่ะตำรวจเชียงใหม่นะคะก็ได้จับเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่เป็นชาวเผ่ามูเซอร์ค่ะพร้อมของกลางยาบ้าจำนวนกว่า สองหมื่นแปดพัน เม็ดแล้วก็สมุดบัญชีเงินฝากธนาคารนะคะมีเงินอยู่ในสมุดบัญชีกว่า สี่แสน บาทค่ะ ที่กองบังคับการตำรวจภูธรภาคห้าพลตำรวจโทธนิศักดิ์ธีรสวัสดิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าพลตำรวจตรีมนตรีสามุนานนท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ พันตำรวจเอกนันทิศักดิ์วรรณยางกูลผู้กำกับการสภ.ดอยสะเก็ดได้ร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมตัวนายฤทธิชัยนทีรัตนกุลชัยหรือเปียกเลาสี่อายุ สี่สิบห้า ปีเป็นชาวอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะคะพร้อมของกลางยาบ้าจำนวน สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย เม็ดรถเก๋งยี่ห้อโตโยต้าสีดำหมายเลขทะเบียนขอไข่ททหาร สี่สามหกแปด เชียงใหม่จำนวนหนึ่งคันค่ะโทรศัพท์มือถือยี่ห้อโนเกียพร้อมซิมการ์ดนะคะสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารจำนวนหนึ่งเล่มสืบเนื่องจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการจับกุมผู้ค้ายาเสพติดรายย่อยพร้อมของกลางเป็นยาบ้าจำนวน ห้าร้อยสามสิบ เม็ดนะคะนำตัวมาขยายผลผู้ต้องหาให้การสารภาพว่าซื้อยาเสพติดมาจากนายฤทธิชัยหรือเปียกจึงได้ให้ผู้ต้องหานะคะ วางแผนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจล่อลวงให้นายเปียกออกมาเพื่อมารับเงินชำระค่ายาเสพติดที่ค้างอยู่จำนวน สี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะโดยนัดหมายกันที่อำเภอดอยสะเก็ดหลังจากที่นายฤทธิชัยหรือว่านายเปียกนะคะมาถึงเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าแสดงตนค่ะแต่นายเปียกมีท่าทางที่พิรุธจึงได้ขอทำการตรวจค้นนะคะจุดแรกค้นรถยนต์นะคะพบยาบ้าจำนวนห้าสิบเม็ดซุกซ่อนอยู่ในรถยนต์ค่ะจึงได้ทำการขยายผลตรวจค้นบ้านพักของนายฤทธิชัยที่อำเภอสารพีแล้วก็อำเภอแม่แตงนะคะพบยาบ้ารวมแล้วจำนวนกว่า สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย เม็ดค่ะพร้อมสมุดบัญชีเงินฝากซึ่งมีเงินอยู่ในบัญชีจำนวน สี่แสน บาทโฉนดที่ดินนะคะรวมไปถึงรถยนต์เก๋งด้วยนะคะเจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวพร้อมของกลางมาดำเนินคดีค่ะโดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจภาคห้านะคะจะได้ดำเนินการใช้มาตรการยึดทรัพย์สินทั้งเงินสดและบ้านรวมถึงโฉนดที่ดินรถยนต์ซึ่งมีมูลค่ารวมแล้วหลายล้านบาทนะคะมาดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วก็จะมีการขยายผลจับกุมผู้ที่ร่วมเครือข่ายต่อไปค่ะ
สืบสวนสอบสวนขยายผลเพิ่มเติมว่าของกลางเนี่ยคุณเอามาจากไหนอย่างไร
ต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจนะคะเมื่อช่วงค่ำวันนี้ค่ะคณะกรรมการอิสลามจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้จัดงานฮาลาลสตรีท สองพันสิบห้า นะคะเพื่อเป็นการกระตุ้นทางด้านของการท่องเที่ยวรวมไปถึงตลาดอาหารของชาวมุสลิมด้วยค่ะ เมื่อวานนี้บริเวณถนนบ้านฮ่อคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่หอการค้าและศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมกันจัดงานฮาลาลสตรีท สองพันสิบห้า โดยได้รับเกียรติจากนายชนะแพ่งพิบูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธีเปิดงานนอกจากนี้ภายในงานยังมีการประกวดข้าวซอยเชียงใหม่การแสดงวัฒนธรรมมุสลิมเพื่อเป็นการกระตุ้นตลาดและการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่การจัดงานฮาลาลสตรีทเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมในการแสดงสินค้าเชียงใหม่ฮาลาลอินเตอร์เนชั่นแนลแฟร์ สองพันสิบห้า นะคะซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ถึงแปด กุมภาพันธ์นี้ค่ะณเชียงใหม่ฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะคะเพื่อส่งเสริมให้จังหวัดเชียงใหม่เป็นศูนย์กลางด้านฮาลาลของภาคเหนือตลอดจนเป็นการกระตุ้นธุรกิจการค้าและการท่องเที่ยวฮาลาลในพื้นที่ภาคเหนือสร้างโอกาสและช่องทางการตลาดให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และส่งเสริมให้จังหวัดเชียงใหม่รวมถึงภาคเหนือนะคะเป็นศูนย์กลางในการกระจายผลิตภัณฑ์และบริการฮาลาลในระดับภูมิภาคและอาเซียนในอนาคตต่อไปค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของชาวมุสลิมในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ที่น่าสนใจนะคะข่าวต่อไปค่ะจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้จัดผ้าป่าสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดินนะคะเมื่อวานนี้โดยมีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าที่วัดพระสิงห์ค่ะ ที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารนายชนะแพ่งพิบูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานทอดผ้าป่าสมทบกองทุนเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดเชียงใหม่โดยมีหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่ประชาชนเข้าร่วมพิธี
ขอเรียนเชิญนะครับท่านสว่างพันจันทร์ครับประธานเครือข่าย กองทุนแม่ของแผ่นดิน
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเสด็จภาคตะวันออกเฉียงเหนือและมีการจัดพิธีรวมพลังมวลชนโดยทุกปีพระองค์จะทรงพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อให้ราษฎรอาสาป้องกันยาเสพติดใช้ทำงานแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนและพระองค์ทรงให้พระบรมราโชวาทและมีพระกระแสดำรัสห่วงใยเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดเป็นอย่างมากในช่วงสองปีหลังทำให้ปปส.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันคิดที่จะขยายผลต่อยอดทรัพย์พระราชทานนี้และเนื่องในวาระที่พระองค์ทรงมีพระชนมายุครบหกรอบคือเจ็ดสิบสองปีสำนักงานปปส.จึงได้กำหนดชุมชนหมู่บ้านนำร่องในปีนั้นขึ้นมานะคะจำนวนหกร้อยเจ็ดสิบสองชุมชนโดยตั้งชื่อว่ากองทุนแม่ของแผ่นดินและขยายผลมาทั่วประเทศค่ะ
ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระสิงห์วรมหาวิหารท่านประธานสงฆ์นะครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระมหากรุณาธิคุณนะคะที่พระองค์ท่านทรงมีต่อราษฎรในประเทศไทยของเรานะคะอีกหนึ่งข่าวค่ะซึ่งถือว่าเป็น ข่าวที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะสมาคม Crossword Game แห่งประเทศไทยค่ะก็ได้จัดมหกรรมงานแข่งขันเกมกีฬาทางวิชาการชิงแชมป์ภาคเหนือครั้งที่สิบแปดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนายสุภชัยเอี่ยมสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานเปิดงานมหกรรมการแข่งขันเกมกีฬาทางวิชาการชิงแชมป์ภาคเหนือครั้งที่สิบแปดโดยศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ตร่วมกับสมาคม Crossword Game แห่งประเทศไทยจัดขึ้นนะคะซึ่งการแข่งขันดังกล่าวจะแบ่งออกเป็นเจ็ดประเภทประกอบด้วย Crossword เอ แมท คำคม ไอ คิว Word Up ซูโดกุ Crossword Puzzle และปริศนาอักษรไขว้ภาษาไทยนะคะเพื่อหาตัวแทนเข้าชิงในรอบคัดเลือกระดับประเทศต่อไปค่ะซึ่งกิจกรรมในวันนี้มีน้องๆนักเรียนเข้าร่วมกว่า สองพันห้าร้อย คนจาก สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือนะคะบรรยากาศการแข่งขันเป็นไปอย่างคึกคักค่ะแต่ละโรงเรียนนะคะก็มีการเตรียมความพร้อมมาอย่างเต็มที่การแข่งขันเกมกีฬาทางวิชาการเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ ยี่สิบห้า มกราคมค่ะที่เชียงใหม่ฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะคะพร้อมพบกับแชมป์ประเทศไทยคนแรกและแชมป์คนที่เจ็ดของโลก ค่ะก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะไปร่วมเป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่เข้าแข่งขันในเกมกีฬาทางวิชาการนะคะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะคะอีกหนึ่งช่องทางติดตามข่าวสารค่ะผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แอล ซี เชียงใหม่นะคะพบกันใหม่ในวันจันทร์ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ